ค่ะวันนี้ปลูกผักบุ้ง ผักบุ้งนี่ก็จะเป็นที่เราเพาะนั่นแหละ ทั้งของไทยและของญี่ปุ่น เมล็ดซอง จริงๆมันก็เมล็ดไทยหมดแหละ เดี๋ยวจะลงปลูกแล้ว ทำไมถึงเพาะออกมาก่อน เพราะว่ามันไม่มีพื้นที่ก็เลยเพาะออกมาก่อน แล้วก็เคลียร์พื้นที่แล้วก็ปลูกทีหลัง จริงๆเราปลูกแบบหยอดเมล็ดลงดินก็ได้ การปลูกผักบุ้งที่เราเพาะออกมาก่อนมันก็ดีอีกแบบหนึ่งนะ แต่ถ้าเราหยอดลงดินก็ดีอีกแบบหนึ่ง มันก็มีหลายอย่าง การปลูกผักมันไม่ได้ตายตัว ขึ้นอยู่ว่าเราจะปรับปรุงกับ เหตุการณ์และเวลาตรงนั้น จะให้ดูรากเขา ก็โอเคนะ โซนนี้จะปลูกผักบุ้งที่ซื้อซองเมล็ดพันธุ์ในญี่ปุ่นก่อน ผ้าดำนี่ทางร้านนี่เขาทางโรงงานเขาเจาะรูมาแล้วนะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนมั้ง ระยะห่างของตรงนี้ ตรงนี้ มันจะมีอยู่ห้าแถว ปีนี้จะใช้ผ้าดำช่วย เพราะว่าไม่มีเวลามาถอนหญ้าให้ต้นผัก ต้นผักบุ้ง อันนี้รู้สึกว่าต้นกล้าจะเยอะไป เอาสามต้นกล้า ผักบุ้งเขาค่อนข้างจะชอบแดดแล้วก็น้ำนะ ถ้ารดเช้าเย็นได้ยิ่งดี ก็ใช้ปุ๋ยขี้วัวก็ได้ ปุ๋ยคอก เราแยกออกไม่เป็นไรผักบุ้ง ค่อนข้างจะแข็งแรงอยู่ ขอให้เรารดน้ำให้เขา ทางนี้ว่าจะปลูก เอ่อ เม็ดผักบุ้งที่ว่าซื้อมาจากไทย จะจัดวางเป็นชุดๆไปก่อน แล้วก็จะเอาลงดิน ทางโน้นก็เป็นของเมล็ดซองซื้อหนักจากญี่ปุ่น แต่ละจุดจะเอาลงประมาณ สองถึงสาม ต้น สี่ต้นก็มี แต่ไม่เกินห้า เดี๋ยวต้องเขี่ยดินลงพลาสติกให้หมด เดี๋ยวเอาน้ำมารดเดี๋ยวเขาก็จะลงดิน ผักบุ้งถ้าอากาศร้อนจัดนี่โตเร็ว แต่อย่าขาดน้ำนะ ถ้าผักบุ้งเราขาดน้ำนี่ จะหยุดการเจริญเติบโตใบเขาจะไม่สวย เขาค่อนข้างจะชอบน้ำเลยแหละผักบุ้ง ผักบุ้งจะติดง่าย ขอให้ดินเขาชุ่ม รากเขาแข็งแรงดี ค่ะส่วนสองถาดนี้ก็เป็นเมล็ดพันธุ์ตั้งแต่สี่ปีที่แล้ว เพาะออกมาเผื่อ นี่พอดีเขาออกมาเยอะแล้วไม่มีอากาศถ่ายเทแล้วก็มาเจออากาศหนาว ต้นเขาจะเน่า เดี๋ยวต้องเลือกออก นี่ต้นนี้เขาก็ยาวแล้ว เดี๋ยวต้องใบออก เอาสักสามต้นแต่ละจุด อันนี้สองต้นก็โอเค อันนี้สามโอเค อันนี้สามต้น อันนี้สี่เลือกออกหนึ่ง บางทีรากเขาอาจจะไม่มีดินก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพอเรารดน้ำทุกวันเขาก็ติดเอง เอาต้นกล้าผักบุ้งลงดินหมดแล้วแหละ แต่ต้องเช็คก่อนว่าตรงโคนต้นรากเขาลอยไหม ถ้ารากเขาลอยก็เอาดินมากลบอีกที บางทีทำทำไปอาจจะแบบ ไม่ ปิดไม่หมดก็มี เดี๋ยวจะรดน้ำให้เขาอีกที